ไม่มีสูตรตายตัว สูตรนี้เป็นสูตรครัวมั่วๆครับ อย่ายัดเยอะนะครับ เพราะว่าขวดเราขวดเราต้องเสียบลงตูดตรงนี้นะ อย่ายัดเยอะเด็ดขาด <laughs> เดี๋ยวไม่มีที่เสียบตูด เดี๋ยววางลงตรงกลาง ให้อยู่ตรงกลางเลย เดี๋ยวเราก็เสียบไก่ลงไปนะครับ อย่างนี้เลย เสียบไก่ไว้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะเอาพริกครอบลงไปเลยนะครับ เอาพริกน่วมเลยครับผม ครัวมั่วๆ นี่ครับ สีจะไม่ออกแดงๆนะครับ ถ้ามะกอกเนี่ย มะกอกสูตรอีสานทางอีสานบ้านเฮาต่ำนะตายนะ
อืมมันจะหอม
มันจะหอมมะกอกครับ มาดูกันครับทุกคน ต้องค่อยๆเปิดนะครับ
เหลืองแห้งดีอ่ะอืม
เออ แห้ง สุกครับสุก เนี่ยดู
อืมหอมตะไคร้
อืม หอมตะไคร้เนาะ เดี๋ยวชิมก่อนนะครับ อืม อืม อร่อยครับ อืม ได้กลิ่นปลาร้า
หอมตะไคร้
อืมตะไคร้ อืม ตะไคร้หอมครับ กินแซ่บๆนี่ต้องถ่าตอน ตอนเอ
เฮ็ดนานๆ
หิวหิว เฮ็ด เฮ็ดนานๆ เฮ็ดเหิงๆนะครับ
ห้าเมนูเฮ็ดนานๆจ้ะ
ครัวมั่วๆ
เทปวิดีโอชุดนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคาย เด็กน้อยที่เบิ่งอยู่ควรเอิ้นผู้ปกครองมาเบิ่งนำซอยกันเบิ่งซอยกันแซ่กันออกไปให้ป้าข้างบ้านเพิ่นได้เบิ่งพร้อมเดี๋ยวเพิ่นสิคุยกับเขาบ่ฮู้เรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะบางอย่างอาจบ่ตรงใจของใครหลายๆคนถ้ารับทราบข้อตกลงกันแล้วไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันที่ตลาดนัดหนองค้อนะครับ ตลาดนัดที่นี่จะมีทุกเช้าเลย ทุกเช้าวันอาทิตย์ที่นี่ศรีราชาชลบุรีนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเดินซื้อกับข้าวหรือซื้อวัตถุดิบนะครับ เพื่อไปรังสรรค์เป็นเมนู ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเจออะไรนะครับ แต่ผมจะพาทุกคนไปหาเมนูที่จะไปรังสรรค์ ผมเปิดช่วงของรายการใหม่นะครับ เป็นรายการครัวมั่วๆนะครับ ครัวมั่วๆนี้ผมจะหาวัตถุดิบเพื่อไปรังสรรค์เป็นเมนูต่างๆ เจอเมนูอะไรแล้วเราก็จะเอาวัตถุดิบนั้นนะครับ เพื่อไปรังสรรค์เป็นเมนู ไปครับ เดี๋ยวไปดูด้านในว่าจะมีอะไรเด็ดๆดีๆกัน ตลาดที่นี่เนี่ยคนเยอะนะครับ เป็นศูนย์รวมของสินค้านานาชนิดเลยแหละ ทุกที่ที่ผมไปนะครับ ไม่มีที่ไหนจะมีคนเยอะเท่าที่นี่เลย ที่นี่เนี่ยคนเยอะมากๆ คนนี้แน่นครับ วันนี้เป็นวัน วันนี้เป็นวันหลังปีใหม่นะครับ เป็นนัดแรกหลังปีใหม่ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ หน้าตาอาหารหรือว่า ของที่เราจะนำไปปรุงในวันนี้มีอะไรมั่ง ไปดูนะครับ มีเป็ด มีไก่นะครับ อันนี้มีมีเป็ดด้วย เป็ดสด เนื้อแดดเดียว ไส้กรอกเนื้อ เนี่ยครับวัตถุดิบมีเยอะมากเลย ที่นี่นะ อันนี้คือหน่อไม้ฝรั่ง กำละห้าสิบบาท เดี๋ยวเราไปดูกัน มีหมูนะครับ ตลาดที่นี่คึกคักมากเลย คนนี่จับจ่ายเยอะแยะเลยนะครับ เนี่ยไก่บ้านตัวละร้อยยี่สิบ แต่อันนี้เราเคยไปกินละ ท่าทางจะเหนียวนิดๆนะ เนี่ยครับผัก นี่สะเดา มีหอยด้วยนะครับ แม่ค้าขายหอยน่ารักเลย ส้มหมูส้มเนื้อ อันนี้โคเคะเนี่ยครับ ถ้าใครไม่เคยเห็นนะนี่คือส้มโคเคะเขาจะใส่ หนังวัวหนังควายเนาะเนี่ยแม่แม่เนี่ยเป็นคนทำ แม่ด้านหลังเนี่ยครับเป็นคนทำอร่อย นะขอถุงหนึ่ง
อ่าใส่ตีนวัวด้วยพี่ตีเอาใส่ถุงให้พี่หน่อย
เมื่อกี้ผมซื้อส้มเนื้อไปแล้วนะครับแต่ไม่ได้ถ่าย เท่าไหร่เอ่ย
สี่สิบบาทครับ
สี่สิบบาทห่อสี่สิบบาทนะห่อเริ่มเลย ดู
นี่ครับ ขอบคุณครับผม
ไปครับเดี๋ยวเดินต่อ เดี๋ยวเรายังไม่ได้วัตถุดิบเลยนะวันนี้
ครับ
แต่จริงๆติดกับร้านพี่รังสรรค์นี่มีร้านไก่ครับเนี่ยไก่ตัวละร้อยร้อยยี่สิบเป็นไก่บ้านนะครับ เนี่ยพี่ก็เขากำลังเผาอยู่สดๆตรงนี้เลย นี่ ไก่บ้านที่ไม่เหนียว นะครับไม่เหนียวนะครับไก่บ้านแท้ๆ เนี่ยเผาเผาขนกันสดๆตรงนี้เลย ลุงเอามาวันละกี่ตัว
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบตัวนะครับร้อยห้าสิบตัวงั้นผมขอตัวหนึ่งนะ เอาตัวหนึ่ง เอาไม่ต้องสับนะครับหนึ่งตัวนะครับเอาตัวร้อยยี่สิบนะครับเดี๋ยวตัวร้อยยี่สิบ เนี่ยมีสองขนาด อันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยครับ ผมได้มาแล้วไก่เดี๋ยวผมจะเอาไปรังสรรค์เมนูนะทีนี้ไปรอติดตามดูนะครับว่าเมนูที่เราจะรังสรรค์เป็นเมนูอะไรจริงๆเราก็มีคิดไว้ในใจแล้วล่ะครับว่าเราจะทำอะไร โปรดติดตามเลยนะครับกับครัวมั่วๆ
โขลกตะไคร้ใส่กระเทียม
เดี๋ยวผมจะปรุงให้ดูนะครับ สูตรหมักของผมเป็นยังไง สูตรครัวมั่วๆนะครับทุกคน การทำอาหารไม่มีสูตรตายตัวนะครับ เราจะทำยังไงก็ได้เลย <laughs> ตามที่เรากินตามที่เราชอบกินครับ ไม่มีสูตรตายตัว สูตรนี้เป็นสูตรครัวมั่วๆครับ เดี๋ยวผมจะหมักปลาร้าเป็นอบปี๊บปลาร้าครับทุกคน อร่อยอร่อยให้รสชาติเด็ดๆกันไปเลย มาดูสูตรหมักของผมครับ ใส่ปลาร้าลงไปครับ ใส่ลงไปเลย อยากได้นัวเยอะก็ใส่เยอะๆหน่อยครับ ทีนี้ก็น้ำปลา ใส่ลงไปเลยครับ ก็คือเราไม่ได้หมักไว้นานนะครับ เราเราก็จะอบเลย อันนี้ ผงนัวนะครับ ใส่ตามที่เราต้องการครับ ชอบยังไงก็ใส่อย่างนั้น อันนี้ก็ผงปรุงรสเพิ่มความนัวนะครับ อันนี้ ผมจะเพิ่มความหวานนิดนึงนะครับ โดยใส่น้ำตาลปี๊บสักครึ่งช้อนแล้วกัน จะไม่ใส่เยอะนะ แต่ให้มันออกหวานๆนวลๆสักหน่อยนะครับ สูตรครัวมั่วๆของเราผมจะใส่พริกป่นไปด้วยนะครับทุกคนผมจะใส่พริกป่นให้เพิ่มรสชาติของความเผ็ดนิดนึง ตะไคร้กระเทียมเพิ่มความหอมตัดคาวแล้ว เรามาเพิ่มรสชาติเผ็ดนิดนึงด้วยพริกป่น เนี่ยครับสูตรครัวมั่วๆของเรา อยากเผ็ดหลายก็ใส่หลายครับ อยากเผ็ดหน่อยก็ใส่หน่อย ทีนี้เราก็คลุกเคล้านะครับคลุกเคล้าให้เครื่องปรุงละลายนะครับ ให้น้ำตาลละลายคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย อาหารแต่ละอย่างนะครับ ไม่มีสูตรตายตัวนะ เราอยากทำยังไง เราชอบกินยังไง เราทำได้หมดเลย สูตรครัวมั่วๆครับผม ทีนี้ผมก็จะหมักนะครับ พอเราปรุงเครื่องปรุงเครื่องหมักได้ที่แล้วเราก็จะมาหมักใส่ไก่นะครับ มานวดไก่ ผมจะบั้งก่อนนะ บั้งบั้งบั้งเพื่อให้มันสุกได้เร็วนะครับ ให้เนื้อหมักไอ้น้ำหมักของเราเนี่ยเข้ากับเนื้อด้วย เอาตัวไก่ลงไปหมักนะครับ ทุกคนทีนี้ หอม หอมไม่ตาย
หอม
หอมปลาร้านะ หอมปลาร้านี่เอาเราก็ถูถูถูเลย ไก่ลงไปคลุกคลุกคลุกเนี่ยเครื่องหมักสุดยอดนะเนี่ย เครื่องหมักสมุนไพรหมักตะไคร้
เขาเอิ้นว่าเนียงเนียง
อ่า เนียงเนียงครับคันคัน
เนียง เนียงเนียงคันคันให้มันเข้าเนื้อ
ใส่ไปเลยครับ
เลยค่ะ เนียงเลยค่ะ
เนี่ยหอมยังไม่ทันจะอบเลยนะ นี่มันหอมแล้วมันหอมตะไคร้นะต่ายเนาะ
อืม
กินปลาร้านี่หอมไหมครับ
เอายัดเข้าข้างในหู
ทีนี้ยัดเข้าข้างในให้มันดับคาว อย่ายัดเยอะนะครับ เพราะว่าขวดเราขวดเราต้องเสียบลงตูดตรงนี้นะ อย่ายัดเยอะเด็ดขาด <laughs> เดี๋ยวไม่มีที่เสียบตูด
หอมเนา
เดี๋ยวเราไปอบกันครับท่านผู้ชม ไปกันครับ ขวดที่จะเสียบไก่เนี่ยเราต้องใส่น้ำมาด้วยนะสักครึ่งขวด เดี๋ยววางลงตรงกลาง ให้อยู่ตรงกลางเลย เดี๋ยวเราก็เสียบไก่ลงไปนะครับ อย่างนี้เลย เสียบไก่ไว้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะเอาปิ๊กครอบลงไปเลยนะครับ เอาปิ๊กง่วมเลยครับผม ครัวมั่วๆ ไก่ยังบ่สุกเลย ขูดมะละกอแล้ว
หิวแล้ว
<laughs> หิวข้าวแล้วครับ <laughs> ตอนนี้เวลาบ่ายโมงครึ่ง ย้ายนะครับ เราต้องย้ายนะ ย้ายมาใส่เตาใหญ่นะครับ เนี่ยไฟมันไม่แรง ถ่านไม่ได้เรื่องนะครับ <laughs> ตอนนี้ถ่านไม่ได้เรื่อง ผมเลยย้ายมาใส่เตานี้ ไฟกำลังแดงขึ้นเลยตอนนี้
มักมักเส้นสั้นหรือเส้นยาว
เส้นหลวงพระบาง
เส้นหลวงพระบางติ
เจ้าเคยเห็นว่าเส้นหลวงพระบาง
บ่
เส้นเปเปใหญ่เอ็นเอเส้นหลวงพระบาง ตำหลวงพระบางทีไรนี่แบบเส้นนี้จะเส้นเปเปใหญ่ๆนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศดีๆอบปี๊บ เตาก็เตาใหม่ ประเดิมเลยปี๊บก็ปี๊บใหม่ เดี๋ยวเปิดดูก่อนนะครับทุกคนว่าจะสุกไม่สุกตอนนี้จับเวลามาก็สามสิบนาทีเต็มแล้วนะเดี๋ยวจะมาเปิดดูกันนะครับทุกคนว่าสุกหรือยังมาลุ้นไปพร้อมกันครับ
คว่ำบ่
อุ้ยนึกว่ามันล้ม ล้มไหม
ไม่ไม่ อุ๊ย
ไม่ไม่คือไม่ อุ้ยเหลืองแล้ว อีกหน่อยเนาะ
สีมันเหลืองแล้วเออ
อีกหน่อยนะครับ
เออเติมถ่านอีกหน่อย
เดี๋ยวอบอีกสักหน่อยนะครับผมตอนนี้ยังไม่สุกเลยสามสิบนาทีแล้ว อะไรหมายความว่าไง
หิวข้าว ไอติมรองท้องกัน
<laughs> หิวข้าว ลองท้องก่อนยังไม่สุกนะครับนั่งเฝ้ากันไปเรื่อยๆก่อนยังไม่สุกต้องลองท้องด้วยไอติมก่อน อืมอร่อยอืม ของหวานก่อนของคาว อืม เจอทีเด็ดครับ นี่กุ้งเต้น อู้ กุ้งเต้นโคโยตี้อะพี่
ครับ
นี่
ยังไม่เต้นหรอกครับเพราะว่ามันไม่ถูกพริก
อะไรนะ
ยังไม่ถูกพริกมันก็ไม่เต้นเท่าไหร่
มันยังไม่เต้นเท่าไหร่
เออ
มันต้องโดนพริกก่อน
ใช่
นึกว่ามันต้องมีดนตรี
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวผมจะไปใส่ส้มตำเลยครับไปใส่ตำฮุงเลยครับทุกคน ว้าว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  เนี่ย กุ้งเต้นนะทุกคน เดี๋ยวเราจะกินกับส้มตำ แต่ตอนนี้ก็ต้องรอไก่ไปก่อน รอบ่ไหวแล้ว
มันบ่ไหวตำส้มก่อน
นี่ครับ
<laughs> เอาเผ็ดบ่ ตำกะฮุลักฮุเลจังเว้ย มะกอกมะกอกมาแต่บ้านยายเด้อ มะกอกมาแต่บ้านโคกพู้นเด้เนี่ย
เป็นสูตรของสาวต่ายไทเลยนะครับเนี่ยใส่บกกอกหอมๆครับ เนี่ยตำส้มตำบักบักหยังเนี่ย บักเขียเขียบักเลน เพื่อนบ้านเอิ้นบักเลนนะครับ แล้วแล้วที่ชิมเลยดิ
ชิมแล้ว
ชิมแล้วนะครับ
ชิมแล้วแซ่บแล้ว
ครัวมั่ว นี่ วัดเลยไต่โอ้ยสีสัน นี่ครับ สีจะไม่ออกแดงๆนะครับถ้ามะกอกเนี่ย มะกอกสูตรอีสานทางอีสานบ้านเฮาต่ำนะไต่นะ
อืมมันจะหอม
มันจะหอมมะกอกครับ แล้วมะ
ต้นแซ่บก็สิหอมเห็นบ่
มะกอกนี่มันน้ำมันจะดำๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวรอบนี้เรามาเปิดดูนะครับ จะอาจจะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว <laughs> ตอนนี้ ผมผมอบมาเนี่ยคือสองชั่วโมงนะครับ สองชั่วโมงเต็มแล้ว มาดูกันครับทุกคน ต้องค่อยๆเปิดนะครับ โอ้ สวย สวยเลย
โอ้เหลือง
สวยเลยครับ อืม เหลืองสวยเลย <laughs> เออ
เหลืองแห้งดีอ่ะอืม
แห้ง สุกครับสุก เดี๋ยวไปจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับ ไง
อุ้ยกุ้งมันเสาเต็ก
<laughs> กลัวจะได้กินครับ มาแล้วครับทุกคนฮะ กลัวที่ได้กินครับ <laughs> เอา กุ้งเต้นนะกุ้งเต้นลงน้ำ
กุ้งโคโยตีแล้วจ้า
คั่วหมูมั่วโอ้ย อุ้ยดู มึง หกสิบบาทครับ ใส่กับ ตำบักหุ่ง จังซี่แหละครับ ครัวมั่วๆ มึงครับ ไก่อบปี๊บอุ้ยสุก สุกนะ ดู
สุกสุก
สุก ขอลองกันนะครับ <laughs> คำแรกๆ
เห็นไหม
แต่ไม่ชิมนี่ก่อนเนาะ
ชิมก่อนก็ได้
อ่ะ ให้เมียชิม ชิมขามันกัน เป็นได้อุ้ยลุยอ่ะ
หอมจัง
ลุยออกมาเลยนะครับทุกคนเนี่ย เนี่ยดู อืม
หอมตะไคร้
หอมตะไคร้เนาะ เดี๋ยวชิมก่อนนะครับ อืม อืมอร่อยครับ อืม ได้กลิ่นปลาร้า
หอมตะไคร้
อืมตะไคร้ อืมตะไคร้หอมครับ หอมสมุนไพร อือหือ บ่มีเข่านะครับ <laughs> หิวเข่าแล้วบ่ได้กินข้าว อืม
อืมสุกเนื้อยุ่ยเลย
อืม เนื้อมันยุ่ยออกมาเลยอ่ะ ถ้าจะให้ดีเนาะเราต้องไอ เอา หมักไว้ทิ้งไว้สักคืนหนึ่งนะ เพราะว่ากลิ่นปลาร้ามันหายไปเลยครับ กลิ่นตะไคร้มากบอ่ะ จะมีรสชาติเนาะ มีรสชาติอร่อยครับ
ผักขันจอง อืมมันเต็นออกนอกอ่ะ
เบิดบ่เอา หมดหรือเปล่าเธอ <laughs>
อืมฮึ
หิวนะครับ
มันเต็มอยู่ค่ะ
อยากกินอยากกินแซ่บๆนี่ต้องถ่าตอน ตอนไอ้
เฮ็ดนานๆ
หิวหิว เฮ็ดเฮ็ดนานๆเฮ็ดถึงๆนะครับ
ห้าเมนูเฮ็ดนานๆจ้ะ
อืม อืมแซ่บครับ ตำตำตำฮุงนะ ไก่ส้มตำอร่อยมาก
เอาปีกมันให้นะ
อืม กระพือปีกแล้วครับที่นี่ เฮ้ยไก่ทำไม เป็นไก่บ้านนะครับเนี่ย เป็นไก่บ้านเลยเนื้อนี่ลุยยุ่ยดีจัง ดู ฮะ อืม อร่อยอ่ะ
แห้งดีพร้อมเนาะ
อืม
อืมกรอบเลยอะปะ
อืม ไม่ตาย
หืม
นี่
อะไรสุกแกงหมดเลย
อืม อู้ตะไคร้ในนี้น่ะเรายัดไปน้อยเกินไปอะครับ เอาเรื่องจริง อร่อยมาก อู้เนี่ย ตายจิ้มตะไคร้จิ้มตะไคร้
อืม ฟังเสียงตื่น กรอบเลยอะ
อืม อร่อยอ่ะ อร่อยจริงๆนะครับทุกคน อืม อืม
อืม รอบหน้าเฮ็ดต้องเอา ไส้ใส่ข้างในหลายๆแม่นบ่
อืม ไส้ตะไคร้นะ ถ้าว่าบอก อืม เนี่ยชิมดูตะไคร้ข้างในมันเนาะ อร่อย เดี๋ยวซดต้องซดเอานะครับถึงจะหมด ไม่ซดนี่ไม่หมดหรอก สาวตายไม่ยอมกินไม่ได้เด้ ทำยังไงครับ อืม กุ้งสดๆนะครับ ซื้อมาจากรถเขา อือหือมันหอมมะกอกอ่ะ เนาะ อืม สดเอาใจ <coughs>
ผักกันจอง
ภาษากลางบ้างเนี่ย
อันไหน
ผักกันจ่อง
จักแล้วไปซื้อ ไปซื้อก็เอิ้นผักกันจองเนาะ
ผักก้านจองเป็นชื่อท้องถิ่นที่ใช้เรียกผักสีเหลืองที่มีลักษณะคล้ายกับดอกที่มีก้านยาว หรือชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า Yellow Burhead ผักก้านจองเป็นผักอาหารที่ใช้ในการทำอาหารในหลายประเภท
นะ คิดถึงลูกสาวเลยหนังมัน ครับ หนัง อืม
ตูดมัน
หอม
หอมตะไคร้อะหอมจ้ะ
อืม
ตูดมันเด้อจ้ะ กินตูดไก่
สูตรนี้เพิ่งเฮ็ดเทื่อแรกนะครับเนี่ย บ่แม่นว่าเคยเฮ็ดมาก่อนนะ ไม่เคยทำเลยครับ <coughs> เนี่ยตะไคร้ที่อยู่ข้างในเนี่ยตาย อู้เนาะ จริงๆยัดใส่ไว้เยอะๆเนาะ แต่กลัวมันลงขดไม่ได้ไง
เอายานควัดมันเสียไปแล้ว
อืม ที่ทิมไปนี่บ่แม่นหยังนะครับเนี่ย รอแมงวันไปทางอื่น เดี๋ยวหมาก็มากินครับบ่ได้ทิมแบบสกปรกเลยครับเดี๋ยวหมาก็มากินหมาอยู่นี่หลายอยู่ <coughs> โอ้ เด็ด อืม ผักกันจองไหม เก็บมาสด เก็บมาจากตลาดครับ <laughs> ตลาด ตลาดหนองค้อ ผักบ้านๆนะครับมีเบิดเลยอยู่หนองค้อ
อืม
ถ้าให้ดีนะครับอย่างที่บอกเลยหมักข้ามคืนครับหมักข้ามคืนเลย หมักข้ามคืนไว้ เอาตะไคร้ยัดเข้าไปลึกๆยัดหลายๆเลย อื้อหือ มันตายไปแล้วกุ้ง
เคยอมบ่ เคยอมเคยอมแกนมะกอกบ่
อมเราไปเล่นวัดดิ
ได้เอา
แม่บอกแต่หน่อย ครับคำยังไง อื้อหือ
เอาให้เบิดเด้อ
ต้องเบิดครับ มันแซ่บเนี่ยเนี่ยแต่ว่ากินบ่ได้หลาย อืม
พอดีกินเนาะ
อืม
ความเป็นจริงอะ โลนึงบ่โลนึงนะ
น่าจะโลนึง ร้อยยี่สิบบาท
ไหนบ่แลง
อิ่มแล้วครับ <coughs> เบิด ไก่เบิดเป็นโต ก็ตำบักหุ่งมาเบิดครับ
ตำหลายโพดจ้ะ สับใส่เป็นเป็นลูกเนาะย้านบ่อิ่ม
<laughs> หิวหลาย ถ่าไก่สองชั่วโมงครับ
จำไว้เด้อจ้ะ อยากกินหยังแซ่บๆต้องเฮ็ดนานๆ
เฮ็ดโดนๆ
เมนู เมนูละสองสามชั่วโมง
<laughs> นั่งถางเถิงฝากไปด้วยนะครับ นี่คลิปแรกของคำว่าครัวมั่วๆเราจะหาวัตถุดิบไหนมารังสรรค์เป็นเมนูอาหาร เอามารังสรรค์จังซี่นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นสูตรใหม่ๆนะครับ สูตรอาหารบ่มีกฎตายโตครับ อยากใส่หยังก็ใส่ลงไป ลิ้นเฮาอยากกินหยังต้องการรสใดใส่ลงไปครับสำหรับมื้อนี้ครัวมั่วๆขอตัวกันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ